วันนี้ไม่ใช่เมนูอนิเมะไม่ใช่เมนูจากเกมแต่เป็นเมนูเด็กหอทำได้ง่ายๆไปเห็นมันในโซเชียลมาลองทำกัน
แปลว่าต้องแปล Bossa แปลว่าเมนูนี้ต้องเป็นเมนูทำง่ายมาก
ใช่ง่ายแบบง่ายตกใจอ่ะง่ายแบบอิ่มแน่นอนอ่ะอ่ะโอเคเริ่มกันที่ส่วนผสมอันนี้จะเป็นเมนูที่เรียกว่าอ่าเขาในโซเชียลเนี่ยจะเรียกว่าหมูสับคั่วสุกี้แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นเนื้อสับ
แต่เราเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยน เพราะเราไม่ชอบหมูเรากินเนื้อ
ใช่เราเป็นบ้านเรากินเนื้อวัวนะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้หมูสับก็ใช้ได้เหมือนกันก็อาจจะดีกว่าด้วย
แล้วหมูสับแบบนี้เราก็ซื้อเป็นแพ็คๆจากแบบพวกอะไรนะโลตัสเอ็กเพรสอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่มันหาง่ายมากและที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นของน้ำจิ้มสุกี้ซึ่งน้ำจิ้มสุกี้ของเราก็จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้แบบสุขภาพเป็นน้ำจิ้มสุกี้คีโตของบอสมีดีนั่นเอง
หมายถึงเอา Bossa ไปทำน้ำจิ้มสุกี้ตอนไหนเนี่ย
เออ
<laughs> ไม่ใช่นะเราซื้อมา
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เราซื้อมานะนี่ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ของบอสมีดีอย่างที่บอกไปและที่สำคัญนะคือมันมีหลายสูตรคือเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเผ็ดแค่ไหนซึ่งสูตรที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นเผ็ดน้อยเพราะว่าบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยกินเผ็ดกัน
อ่าเขามีห้าสูตรเลยใช่ไหมบอสซ่า
ใช่เขามีถึงห้าสูตรเลยก็คือเลือกความเผ็ดได้ตามใจชอบเลย แล้วทำไมผมเนี่ยถึงเลือกน้ำจิ้มสุกี้ตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าน้ำจิ้มสุกี้คีโตของบอสมีดีเนี่ยเขาเนี่ยไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลไม่มีแล้วก็ที่สำคัญนะคือโซเดียมต่ำแล้วก็ทำจากมะเขือเทศสดไม่ใส่ผงชูรสเลยซึ่งบ้านผมเนี่ยเป็นคนที่แพ้ผงชูรสเยอะมากๆซึ่งมันก็เหมาะกับบ้านผมมากๆเลยสรุปเนี่ยก็คือมันดีต่อสุขภาพมากๆครับเป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่เหมาะกับเรามากๆเลยนะเพราะงั้นใครอยากได้เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้ครับจากนี้นะครับเพื่อความสวยงามและโปรตีนเสริมก็คือเราจะมีตัวของไข่ครับอันนี้ผมทำผมบอกกันนะปริมาณที่ผมใช้คือไข่สี่ฟองสำหรับสี่คนเนื้ออีกหกร้อยกรัมสำหรับคนละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็จะมีตัวของน้ำมันครับใช้เป็นน้ำมันผัดนะอันนี้ผมจะใช้เป็นน้ำมันมะกอกที่ทำได้หลายอย่างเลย
อ๋ออ๋อน้ำมันมะกอกไปแบบผัดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่อันนี้คือแบบโฆษณาอีกได้ปะ
ได้ได้ได้
เออโฆษณาอีกเนาะอ่ะอันนี้เป็น <laughs> ของยี่ห้อตามนี้ซึ่งมันก็จะเป็นตัวน้ำมันมะกอกที่สามารถทำได้ทุกอย่างเลยวิธีดูคือยังไงนี่ทุกคนเห็นไหมมันทำได้สามไฟก็คือผัดก็ได้ทอดก็ดีก็คือทำได้ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับแบบ
น้ำมันมะกอก
ใช่เกี่ยวกับน้ำมันมะกอก
แต่ห้ามแต่น้ำมันมะกอกแบบนี้มาใช้ผัดได้ทอดได้แต่ห้ามเอา
อย่าเอาไปกินสดๆนะ
เออห้ามเอาไปกินดิบแบบห้ามมันกินสดแบบใส่สลัดไม่ได้อย่างนี้
ใช่อันนี้ไม่ได้นะอ่าน้ำมันมะกอกตัวนี้ก็เหมือนกันก็คือไม่แพงเราจะใส่ไว้ในตะกร้าให้แล้วก็ส่วนผสมสุดท้ายมาต่อกันเลยคือข้าวเปล่าอันนี้หุงอยู่ยังไม่มีตอนนี้หุงอยู่ก็คือขาดไม่ได้ก็คือข้าวเปล่าเนาะเพราะเราทำเป็นข้าวแบบนั่นแหละ
ไอเดียเมนูเนี้ยมันน่าจะเหมือนกับไข่ระเบิดป่ะ Bossa
มันมันให้ความรู้สึกเหมือนไข่ระเบิดนะจากที่แบบเคยไปดูหน้าตามาเออมันมันมันหน้าตาเหมือนมากเลย ขั้นตอนแรกก็ตั้งไฟให้เรียบร้อย เราจะใช้เป็นไฟกลางเนาะ เพราะว่าจะได้ไม่แรงเกินไป พอเสร็จแล้วตั้งน้ำมันเสร็จเรียบร้อย เอาเนื้อลงไปครับ พอขั้นแรกเนี่ยเราจะเอาเนื้อเนี่ยมาผัดก่อนนะ
เราต้องคั่วขนาดไหนอะ Bossa คั่วให้รวนเลยไหม
เราจะคั่วให้มันแบบว่า
คั่วแห้งหรือคั่วเปียก
ให้มันจริงๆคือสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องใส่ตัวของน้ำจิ้มสุกี้ลงไปอยู่แล้วนะ
เราต้องคั่วให้สุกมาเอาแค่สุกพอ
ใช่เราเอาให้สุกพอนะ
หรือจะมีเนียมแร
สักมีเดียมแรเนาะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องเอาไปแบบในในสุกี้อยู่แล้วอะเออจริงๆอะเอออีกสักอีกสักหน่อยนะให้มันแบบว่าแดงไอ้พวกแดงๆพวกนี้หายไปอีก
หายหายแดงหน่อยนะเออ
ใช่ใช่ใช่แล้วต่อไปก็จะใส่เป็นตัวของน้ำจิ้มสุกี้ลงไปเลยไปจะเป็นขั้นตอนการใส่ไข่เราไปกันแบบเร็วๆเพราะเมนูวันนี้ไม่ได้ทำยากนะตอกใส่ลงไปอย่างนี้เลย
หมดแล้วรอไข่สุกงี้เลยเหรอ
นี่นะ ใช่แล้วเราก็รอไข่สุกแบบนี้เลย
ปิดฝา
ปิดฝาใช่เราจะปิดฝาไว้ให้ไข่มันสุกง่ายกว่าเดิม
เราจะอบไข่นะ
ใช่ปึ๊บมาอ่าเรียบร้อยทุกคนเราจะใช้เป็นไข่แบบนี้นะถ้าไข่ยางมะตูมเพราะเดี๋ยวมันจะสุกต่ออีกหน่อยนะนี่อันนี้ก็คือเนี่ยเสร็จแล้วพร้อมกินแล้ว
อ่ะที่เหลือเราก็เอาไปราดข้าว
ใช่ที่เหลือคือเวลาครับบอกเลยว่าวันนี้เมนูง่ายมากบอกแล้วว่าแบบเป็นเมนูเด็กหอแบบง่ายๆเลยอะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาดูดีน่ากินเหมาะสำหรับแบบคนง่ายๆแบบเราลองชิมดูว่าเป็นยังไง
สุกี้เนื้อ
อร่อยนะเนี่ย
หนึ่ง
เอาไปทำกินเองไอ้ทำเองกินเองนักเลงพอมาเดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่านี่เมนูเด็กหอไข่ด้วยอ่ะนี่
นี่เป็นเมนูที่ทำง่ายมากเลยนะ Bossa เนาะ
ใช่แบบทำง่ายมากอะแค่มีแบบเนื้อสับหมูสับหรือแบบไข่แล้วก็แบบน้ำจิ้มสุกี้อ่ะเออใครมีติดบ้านก็แบบทำได้เลยแล้วก็แบบถ้ามีผักด้วยก็คือเรียบร้อย
เออใส่ผักได้ด้วย
ใช่ใส่ผักได้ด้วยอือหือแบบรู้สึกอร่อยอ่ะ
เป็นไง feel มันเป็นสุกี้เนื้อสับเนาะ
คือ ใช่สุกี้มันเป็นสุกี้เนื้อสับแล้วก็กินกับข้าวแล้วแบบสุกี้ที่เราเลือกมาก็เป็น <laughs> ของบอสมีดีที่เป็นสูตรเผ็ดน้อยซึ่งแบบเหมาะกับบ้านเรามากๆซึ่งมันอร่อยมากๆเลยทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และถ้าเกิดอยากให้ทำเมนูอะไรอีกสามารถเม้นต์กันมาได้อยากได้เมนูเด็กหออีกก็บอกกันมาได้นะเดี๋ยวทำให้เลยแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้น้ำจิ้มสุกี้ดีๆแบบสุขภาพดีๆอ่ะนี่เลยน้ำจิ้มของบอสมีดีไปกดกันได้ที่ตะกร้าเลยครับ